สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าวโอเคครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันที่กองของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนมีแพ็คมาอีกแล้วมาทุกวันมาตลอดแล้วดูทัวร์นาเมนต์ ทัวร์นาเมนต์รอบนี้ครับผมเป็น Dominator DNA นะผมทุกคนว้าว ดีเลยครับผม ถ้าใครได้อยู่ rank Dominator นะผมก็จะได้ไปแบบ 15,000 DNA เลยนะฮะผมทุกคนว้าวก็ถ้าใครอยากได้นะผมก็จัดเลยครับผมถือว่าได้เยอะอยู่นะแต่ว่าเอาจริงๆตีบอสนะผมตอนนี้ก็มีบอสโดโดมาตีบอสเนี่ยยังไงก็ได้มากกว่า 15,000 ถ้า boost damage ถึงอะนะทุกคนและโอเคครับผมแพ็คมาใหม่อีกแล้วในวันนี้นั่นก็คือแพ็ค Spring Stampede นั่นเองครับผมทุกคนว้าวดีเลยครับผม มีสิทธิ์รุ้น Legend 2เอ้ย Legend 2เดี๋ยวนะ อันนี้พี่ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมตัวแรกครับผมเซตโน 3% ทำไมแอดมอนโตมัน 1% น่ะตัวอื่นอามากาเบคิโอก็ 3% ทำไมแกต้องแหวกทำไมแกต้อง 1% โอเคครับผมทุกคนโอ้โห รอบนี้นะผมผู้เล่นใหม่นะฮะก็ไม่จำเป็นต้องได้ไปลุ้น super rare อะไรเลยนะผมมีสิทธิ์ลุ้น Legend 1ครับผมกับ Legend 2เลยนะผมทุกคนว้าวโอ้โหไม่ได้ Legend 2ก็ได้ Legend 1ไปปลอบใจครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยผู้เล่นใหม่ก็ Legend 1ก็จำเป็นอยู่นะครับผมทุกคนโอเคมาบังคับใช้กินพืช3ตัวนะครับผม3แมตช์ด้วยกันถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม โอ้โห โอ้โห3-6เดี๋ยวนะ มันคงไม่ใช่อย่างที่คิดใช่ไหมทุกคนมันคงไม่ใช่อย่างที่คิดใช่ไหม เดี๋ยวนะรอบนี้ตัวยังไม่ได้ไปอ่านคอมเมนต์เพื่อนเลยนะวันนี้อย่านะ ไม่ใช่กินเนื้ออย่างไอ้แพ็คที่แล้วใช่ไหมทุกคนแพ็คที่แล้วเนี่ยพี่ลองหวดให้ดูแบบไม่ได้ใช้ตัว3ชีวิตนะผมถ้าใช้3ชีวิตช่วยก็อาจจะมันอาจจะง่ายขึ้นนะแต่พี่ก็ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอ่ะเพราะว่าเมื่อวานแพ็คเมื่อวานโคตรเหลี่ยมเลยนะเว้ยเอาจริงๆต่อให้3ชีวิตบางทีมันอาจจะเก็บเก็บเก็บปึ๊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 บตี3ชีวิตเราตายเลยก็ได้ครับผมทุกคนก็มาทุกคนอย่าเจอกินเนื้อละกันถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม <laughs> ทำไมตูมีความรู้สึกได้ทำไมตูมีความรู้สึกได้ว่ามันจะต้องเจอกินเนื้อก็ดูจากแพ็คเมื่อวานครับผมพี่ก็รู้สึกได้ครับผมไปนอนบักเรียบร้อยครับผมขาหน้าไปดิเจอขาหน้าเบคิโอไปดิและอะไรครับผมเวโรซีแรปเตอร์72มาแล้วเดี๋ยวนะถ้า3ชีวิตแบบเนี้ย ไม่ใช่ห้ามตายสักตัวใช่ไหม คืออันเนี้ย3ตัวต่อ6กินพืช vs กินเนื้อช่วงนี้มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นอะไร AI เฮ้ย มันเป็นอะไรตัวเกมถึงต้องเอากินพืช vs กินเนื้อมันรณรงค์กินเนื้อหรือยังไง <laughs> ช่วงนี้มันรณรงค์หรือยังไงเฮ้ย โอ้โห แต่ก็ อันนี้ไม่น่าจะแบบว่าน่าจะให้ตายได้ใช่ไหมไม่น่าจะมีปัญหาเนาะไป นอนน่าจะตายได้อยู่ครับผมบับเรียบร้อยครับผมมันไม่ได้เขียนว่า survive ไงถ้า survive เนี่ยมันห้ามตายนะผมมันเขียนว่า showdown วันนี้ใช่ไหม3อ่ะ แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาครับผม3ต่อ6ตัวโอเคเพราะว่าตัวเล็กๆมันเบาอยู่ครับผมก็ได้อยู่แต่แพ็คเมื่อวานน่าเกลียดเพราะว่า คือมันให้ใช้กินพืช vs กินเนื้อไม่พอยังต้องเจอห้ามตายอีกมันเกินไปไป นอนแพ็คนั้นมันเกินไปเว้ยโอเคเรียงคิวกันเข้ามาและไทราโนโลโฟซอมาแล้วเอาละจังหวะนี้มีไดเมโทคานัสรอช้อนตูเลยจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยแบกิโอโอ้โหเรียบร้อยทำดีแล้วลูกพ่อ ตายไหมโอเคมาถึงคิวของโมโนสเตโกท็อปมาแล้ว โอเคครับผมอย่างนี้ได้อยู่ครับผมทุกคนก็คือ ไม่ได้ให้ตายหมดเว้ยทุกคนยังได้อยู่ไป นอนบับเรียบร้อยถ้าแบบว่า1ตัวตายแล้วแพ้เลยแบบไอ้แพ็คที่แล้วเนี่ย แล้วให้กินพืช3มา vs 6นะโคตรของโคตรของโคตรของโคตรน่าเกลียด <laughs> อันนี้ก็เกินไปเดี๋ยว เอาชิปแล้ว โอ้แล้ว AI เหลือ1เหรอ เฮ้ยเหลือ2 <laughs> ไม่นะเพื่อน โอ้โหไม่นะเพื่อน ชิปแล้วตูเพเยอะวะเนี่ยโอ้โหทำไมมันชอบแพ้เปิดคลิปวะ โอ้ยพี่คำนวณมาเดี๋ยวนะ ถ้าพี่ตีไป2มันต้องตี2เท่านั้นครับผมทุกคนมันต้องตี2ฮะแล้วไทราโนโลโฟซอถึงจะ กระดึบออกมาได้ ไทราโนลงมาตบปึ้ม ก็ตายอยู่ดีปะวะก็แพ้อยู่ดีปะวะแบบเนี้ย โอ้โหปามีเอ้ยทำอะไรลงไปวันนี้โอ้โหตูจะบ้า ขออภัยทุกคนเลยครับผม มันตาโอ้โหมันแพ้อยู่ดีป่ะวะโอ้โห คาดูวะ โอ้โหคำนวณพลาดไง เฮ้ย <laughs> ตัวตามอะไรลงไป พี่จะไม่ทน ทุกคนพี่จะไม่ทนโอเคแหละมันใช้กินเนื้อได้เว้ย เอ้ยไม่ใช่มันใช้3ชีวิตได้ทุกคนดิโดโดทำงานครับผมแบบเนี้ย โอ้โห พี่จะไม่ทนนะผมรอบนี้พี่จะไม่ทนป้าจัดครับผม เอาจริงๆแล้วนะเอาจริงๆแล้วนะบอกเลยนะ ไม่ไหวแล้วนะอาการนี้ คือถ้าใช้3ชีวิตอะแพ็คเมื่อวานที่ว่ามันก็น่าจะดีกว่าที่พี่ไปตบสดๆแบบนั้นครับผมเพราะว่าพี่ไม่ใช้3ชีวิตแล้วมัน โอ้โห มันเดือดจังวะคาโน่ <laughs> ให้ตัววนก่อนได้ไหมอะ ถ้าเมื่อวานใช้3ชีวิตมันก็อาจจะไม่ตึงขนาดนั้นแต่ก็ตึงอยู่ดีอะก็ AI มันเหลี่ยมไอ้แพ็คเมื่อวานอะเหลี่ยมจัดๆครับผม เฮ้ย ชีวิต ตาย <laughs> เกิดมาเพื่อตายเฮ้ย เอาละมาดาโคเล็กลงสนามหมาครับผมให้ดาโคเล็กเปิดก่อนนะแล้วเซโนค่อยตามปึ๊บ ไป นอนไปหนึ่งก่อนบับเรียบร้อยครับผม อะไรวะแต่มันก็น่าเกลียดอยู่ดีนะเอากินพืชมาชนกับกินเนื้อทุกตัวเนี่ยฮะ มันเป็นยังไงวะ อย่างที่พี่บอกเขารณรงค์อะไรหรือเปล่า <laughs> ตูอยากจะทราบว่าเขารณรงค์อะไรหรือเปล่าเฮ้ยทำไมถึงให้กินเนื้อมาชนกับกินพืช ไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจเลยจริงๆเฮ้ย บักเรียบร้อยหรือตัวเกมมันอาจจะ ยังไงมันไม่ลำบากพอเหรอเวลาตีกับ AI ดีพวกตูยังไม่ลำบากพออีกเหรอ ผู้เล่นอย่างพวกเรายังไม่ลำบากพอหรือไงโอ้โห AI มันรู้บ้างหรือเปล่า มันรู้บ้างหรือเปล่าว่าแค่นี้ก็ลำบากแล้วจ้า ฟึบโอเคไปนอนต่อปึ๊บปึ๊บบับเรียบร้อยเซนโนน่าจะเก็บผลได้ครับผมอีก3ตัวเท่านั้นไทโรโนโลโฟซอปึ๊บ เฮ้ย แต่ตุก <laughs> ก็เครียดอยู่ดีก็เครียดอยู่ดีทุกคนโอเคทำดีแล้วดาโคเล็กลูกพ่อมาแล้วครับผมเซโนมาแล้ว มากินพืชที่ damage เยอะที่สุดส่งมันลงไปนอนหวันลูกพ่อ ไม่อยากให้เซโนเจ็บตัวว่ะไป นอนบับเรียบร้อยครับผมเราสี่ไว้เลยเพื่อไม่อยากให้เซโนเจ็บตัวและโอเคครับผมไดเมโทคานัทที่มันบอกเหลือ2ก็คือไทโรโนโลโฟซอคือตัวสุดท้ายเว้ยอ้าว แล้วคิดยังไงตีสองวะแล้วไดเมโทมันเป็นอะไรของมันวะจะมาเลี่ยมอะไรตอนท้ายมาแล้วครับผมดิโดโดมาแล้วดิโดโด โอเคการสองเดี๋ยวนะขอร้องขอร้องตีสี่ขอร้องขอร้องตีสี่ โอเคสวยงามอยู่สวยงามอยู่ตามดีแล้วมาแล้วครับผมถึงคิวของเซโดมาแล้ว เอาล่ะเซโดได้เวลาแผงฤทธิ์ครับผม ส่งมันลงไปนอนแล้วก็ตัวต่อไป ไม่มีปัญหาไป นอนเรียงคิวกันไปนอนวับเรียบร้อยไปดีและมาถึงตัวสุดท้ายครับผมไทแลโนโรโฟซอลมาแล้ว เอาละ สี่บ้า โอ้โหยังจะตีสองยังจะตีสองใส่ตัวอีกแล้วตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมเกเนี่ยไม่มีอีกแล้วนะไป นอนฟึบหมา ฟับฟับ ฟับเรียบร้อยกรงเล็บที่คาดไปเด้ โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม รอบแรกนะเขาเรียกว่ารองเชิง <laughs> เขาเรียกว่ารองเชิงเพราะยังไม่รู้ไงว่าต้องเจอกับอะไรรอบสองจัดมา กินพืชสามโอ้โหกินพืช3 vs 7ยังไงเนี่ยตูต้องใช้บริการโดโด้ตลอดแล้วใช่ไหมช่วงเนี้ยต้องใช้บริการโดโด้เหรอหรือยังไง โอ้โห แล้วอะไรเนี้ยแล้วตูต้องทำไงเนี่ยโมโนไปแบก โมโนแบกไหวปะวะ ป้าจัดครับเอ้ย ไม่ได้ดิแล้วโมโนมันจะไปแบกไหวได้ยังไงวะ ป้าจัดครับผม ตัวเกือบแล้วตัวเกือบจะแพ้รอบที่สองแล้วเราต้องมีการคำนวณเผื่อครับผมอย่าลืมดิว่าแพ็คนี้มันกินเนื้อหมดนะเว้ยปามี่ มันใช้กินเนื้อมาสู้กับกินพืชหมดนะเว้ย โอ้โหสุดจัดสุดจริงอะและจังหวะนี้มีการเก็บเกิดขึ้นโอเคโอเคมีการมีเหลี่ยมนิดหน่อยครับผม รอบสองมีเหลี่ยมฮะแล้วมี7ตัวด้วยนะไม่ได้เหลี่ยมอย่างเดียวมันมี7ตัวด้วยครับผมดีโดโดลงไปนอนและดีโดโดจะไม่ทนครับผมดีโดโดบอกเดี๋ยวเจอลูกพี่ใหญ่เดี๋ยวเจอลูกพี่ใหญ่มาเคลียร์ เอาโหแล้วตบหนึ่ง แล้วมันตบหนึ่งครับผมทุกคนโดโดอยากจะตบหน้าคุณโดโดอยากจะตบหน้าคุณ บักบึก <laughs> กัดไม่เข้า กัดเขาไม่เข้ากัดเขาก็ไม่เข้าโอ้โหแล้วมันมีห้ามันมีห้าโอ้โหตบห้ามันแล้วทำดี ทำดีแล้วมหาเทพโดโดและเอาละครับผมมาได้เวลาเปลี่ยนตัวครับผมอาโมมาต้าลงสนามมาแล้ว อาโมมาต้าวันพันไป วันพันไปก่อนไป นอนวันพัน บักเรียบร้อยแต่ว่ายังไงมันก็ตั้ง7ตัวเนาะทุกคนเนาะมันตั้ง7ตัวแล้วมันไปกินเนื้อหมดนะเว้ย มันก็เป็นแพ็คที่น่าเกลียดอีกแพ็คหนึ่งนะเอ้า แล้วคือยังไงจะเอาแต้มไว้ทำอะไรวะแล้วมีโอ้โหมีตั้งเยอะตีหนึ่ง เฮ้ยตัวระเบื่อจริงเลย AI สายเหลี่ยมเนี่ยสี่มา เราต้องคำนวณดีๆนะฮะเพราะว่าเหลืออีกตั้ง6ตัวผมพี่ว่าคลิปนี้น่าจะยาวแล้วเนี่ย แล้วมันตีหนึ่งตีหนึ่งแบบนั้นมันเป็นอะไรของมันเนี่ย โอ้โห โอ้โหรอบสองมากะจะเหลี่ยมเลยมั้งเนี่ย นี่มันกะจะเล่นเหลี่ยมใส่พี่เลยมั้งเนี่ย ชีวิต ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะทุกคนโอ้โหดูมันดิ มันตีเพื่อให้เกินพี่มันหนึ่งแต้มอะเพื่ออะไรวะมันทำแบบนั้นเพื่ออะไรวะ โอ้โห โอ้ยโอ้โหเก็บชาด้วย โอ้โหมันจะเหลี่ยมอะไรวะโอ้ตบสี่ด้วยโอ้โห โอ้โห ตบตูเจ็บตบตูเจ็บอยู่เด้อเว้ย โอ้แต่ละตัวว่ะ แล้วดูเด้อเว้ยค่าพลังเขาแบบมาขึ้นแบบพืบภาพเลยโอ้โหแล้วดูดิมันตบแบบสะกิดอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยแล้วมันก็เป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรไง แล้วดูโดโด้ตูจะตายแล้วเนี่ย เท่ากับว่าตอนเนี้ยพี่เหลือกินพืชที่ต้องสู้กับกินเนื้ออีกโอ้โห สุดจัดสุดจริงครับผม มันจะไม่ให้บ่นสักวันไม่ได้เลยมั้งไอ้เกมเนี้ยตูต้องบ่นจนแก่เลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตูต้องบ่นจนแก่เลยหรือเปล่าเกมเนี้ย โอ้โห เรียบร้อยมาเทพโดโดทำดีแล้วมาอาโมบาต้า จัดการสั่งสอนมันหน่อยลูกโอ้โหแล้ว damage ไม่ถึงด้วยครับผมทุกคน damage ไม่ถึงอะเพราะว่า AI มันเป็นกินพืชเอ้ยเราเป็นกินพืชมันเป็นกินเนื้อไง เราถูกลดทอน damage ลงครึ่งหนึ่งแต่ AI ได้ buff เพิ่ม damage อีกครึ่งหนึ่งครับผม ความเท่าเทียมมันอยู่ที่ไหนฮะและนี่มันเก็บไว้ทำอะไรเนี่ยมันเก็บไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ครับผมมันยังเหลืออีกตั้ง3ตัวโอ้โห โอ้โห ทุกคนดูมันทำดิ โอ้โห ไอ้ มันจะเหลี่ยมเพื่ออะไรวะมันได้เปรียบขนาดไหนมันยังจะมาเหลี่ยมใส่เราอีกอะโอ้โห ตัวหัวร้อนเลยได้ตัวหัวร้อนละ มันดูดิทุกคนมันได้เปรียบเราทุกอย่างเลยเว้ยได้เปรียบเราทุกอย่างฮะตัวก็มากกว่าเรามีกินพืช3ตัวเรามีกินพืช3ตัวคุณดูคุณฟังผมนะมันเรามีกินพืช3ตัว AI มีกินเนื้อ7ตัว7 ต่อ 3อะ แล้วเราแพ้ธาตุเราแพ้ธาตุมันเราแพ้ธาตุมัน มันยังจะมีหน้ามาเหลี่ยมใส่พวกเราอีกอะทุกคนคิดดูดิ โอ้โหไม่สุดทำไม่สุดจริงทำไม่ได้ฮะโอ้โหเกิดมาเป็น AI นี่มันสุดจริงๆครับผม <laughs> โอ้โหสุดจริงๆอะโอ้โหแล้วยังจะมีหน้าเก็บใส่ตัวตอนท้ายอีกนะ ไป โหนตัวโคตรเบื่อเลยเว้ยฟึบมาปึ๊บฟึบตึ้มไปควิดเลยบับ เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม โคตรไม่สวย โอ้โห มันได้เปรียบทุกอย่างทุกประการยังจะมีหน้ามาเหลี่ยมใส่เราอีกอะรอบท้ายจัดดีครับผม โอ้ <laughs> โหแล้วตัวตูไปไหนหมดเนี่ยเดี๋ยวนะฮัลโหลตัวตูไปไหนหมดเนี่ยดีโดโดลงสนามให้พ่อหน่อยฟึบแล้วรอบนี้พ่อจะคืนชีพเซสโนเฮ้ยมันรอบท้ายทุกคนมันต้องตึงแน่เชื่อพี่ไหม เอา318ชิปแล้วมันแพ้ไม่ได้นะเนี่ยทุกคนมันแพ้ไม่ได้รอบแรกไม่น่าไปพลาดเลยว่ะทุกคน เฮ้ยเอาอันนี้ถูกกว่าอ๋อไอ้พวกนี้มันอยู่เมื่อวานนี่ว่ะอยู่เมื่อวาน <laughs> โมโนสเตโกอยู่เมื่อวานปาจัดครับผม โอเค โอเค ใจนิ่งไว้นิ่งดังหินผา เวโลซีแรปเตอร์แกมันก็แค่แรปเตอร์ตัวน้อยๆ ฮะจะมาสู้กับฝูงโดโด้ได้ยังไงแล้วตบสองแล้ววันนี้โชคไม่เข้าข้างตูเลยดวงไม่เข้าข้างตูเลยตูสลับโดโด้ขึ้นมามันก็ไม่ชุบชีวิตได้เลยปกติมันจะชุบชีวิต rate เปอร์เซ็นต์มันจะเยอะกว่านี้เมื่อก่อน AR เป็นชุบ AR เป็นชุบเดี๋ยวนี้เขาน่าจะปรับครับผมก็โอเคแหละให้มันสมดุลเนาะถ้าเกิดไอ้พวก3ชีวิตมันยังเปอร์เซ็นต์การแบบว่าเปลี่ยนตัวแล้วมันแบบชุบชีวิตเท่าเดิมนะชุบชีวิตบ่อยแบบเดิมนะพี่ว่ามันโกงอันนั้นมันก็โกงเกินถ้าในสถานการณ์ว่าเป็น AI ใช้ล่ะหนาวสิ เดี๋ยวนะมันก็ยังมีหน้าเหลือ1แต้มนะ มันยังมีหน้าเหลือ1แต้มอีกนะ ไอ AI ยุคนี้มัน บักเรียบร้อยไปดิ นี่ตัวแรกนะ มันยังเหลืออีก6ตัว ซูเปอร์เรโนไททัน4มา ตีสามตีสามไตตุย โอ้โห เซนโนหนักเลย เซนโนเจอหนักเลยรอบนี้โอเคไม่เป็นไรไม่มีปัญหามันเหลือ1ใช่ไหมมีปัญหาสิมันมีปัญหาตรงมันเหลือ1เนี่ยแหละ โอ้ เหลือไว้ชาร์จ โอ้ยมันเหลืออีก5ตัวมันเหลืออีก5ตัวปะมี่ใจเย็นมันเหลืออีก5ตัว ตบ5ใส่ตัวซะด้วยโอ้โหจุกเสียดแน่น เจอเซตโนป่าไอ้พวกนี้ไม่รู้จักซะแล้วว่าใครเป็นกินพืชที่ damage เยอะที่สุดป่าไอ้หนอนวันพานบักเรียบร้อยไปดิ นี่คือกินพืชที่ damage เยอะที่สุดและมาแล้วผมสไปโดแรปเตอร์มาแล้วเรียงคิวกันเข้ามาเหลืออีก4ตัวเท่านั้นและมี4ตบ3อีกแล้วครับผมไม่รู้เป็นโรคอะไรเนี่ยจังหวะชีวิตมันสดๆจริงๆและมหาเทพโดโด ชุบชีวิตให้พ่อหน่อยมา ไม่ชุบเลยว่ะเฮ้ยโอ้โห ปกตินี่จะมาแบบมี1มา2มี2มา3ฮะ รอบนี้ช่วงนี้ไม่มาเลยอ้าวแล้วตี4ด้วยครับผมโอ้โหทำดีแล้วมหาเทพโดโดมาละครับผมถึงคิวของเซโนมาแล้วใครเขาสอนวะ ใครเขาสอนให้เอากินเนื้อมาสู้กินพืชไปสู้กับกินเนื้อวะ ใครมันเป็นคนคิดไปโหนเหลือ4ใช่ไหมงั้นก็เหลือ3ไปดี และมาอาโรซอรัสมาแล้วโอ้โหตัวต่อไปเป็นยูไท ยูไทเลยนะครับผมจังหวะนี้มี4มี4มี4ตบ4แบบนี้ก็สวยดีก็สวยดีครับผม เอาละบอกแล้วให้เรียงคิวกันเข้ามา ปึ๊บ มันเหลือ3นะบามี่มันเหลือ3นะอย่าพึ่งนะ เอาไงดีวะ ถ้าทิ้งทวนเลยก็ดีแต่ถ้าไม่ทิ้งก็จะไม่เหลือแต้มเลยนะ เอาวะทิ้งทวนเลย ทิ้งทวนเลยโมโนเจอ2ตัวครับผมโมโนเจอกินเนื้อ2ตัวขอร้องละให้มันตบ4เอาล่ะยูไทเลนัสครับผมตัวที่2แล้วก็ตัวที่1ซูเปอร์เลโน4มา4โอ้โหมันต้องอย่างงั้น เซโนทำดีแล้วลูกพ่อมาแล้วครับผมโมโนสเตโกท็อปมาแล้ว8ไปดี มันจบแล้วเพื่อน มันจบแล้วไป นอนบักเรียบร้อย ไม่ต้องคำนวณอะไรเยอะช่วงท้ายมันจบแล้วมาถึงแกจะไม่ตีถึงแกจะไม่ตีแกก็ตายอยู่ดี กันเสีย อุ้ยไม่กันเสียผมโอเคเมื่อกี้พี่คำนวณสักพักหนึ่งเพราะว่า กลัวว่ามันจะกันเสียผมเรามี7แต้มก็อาจจะตีไม่เข้าไงโอเคไป นอนฟึบมาปึ๊บปึ๊บ บึ้งมาแล้วแล้วก็ควิดบับ ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม มันต้องอย่างนี้ โอ้โหและตอนนี้แพ็กสปริงสแตมเพจก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมรีเจน2จัดมา <laughs> ถ้าในแพ็คมี super rare มันก็คงจะให้ super rare ตัวแล้ว <laughs> ทุกคนก็โอเคครับผมใครได้ regen 2เพียงแค่ 3% นะแต่แพ็คน่าเกลียดสำหรับพี่ช่วงเนี้ย2วันมาเนี่ยแพ็คมันน่าเกลียดแปลกๆครับผมมันเป็นอะไรมัน อนุเคราะห์อนุอะไรของมันเฮ้ยมันเป็นอะไรมันถึงต้องเอากินเนื้อมาเจอกับกินพืชเรามันเป็นเทศกาลหรือว่ายังไง <laughs> ตอนนี้ก็ไม่เข้าใจจริงๆครับผมทุกคนก็ใครอยากตีครับผมเตรียมตัวกันมาให้ดีครับผมมีโดโด้ก็จะช่วยได้หน่อยนะโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับผมหมดกำลังใจตี